สวัสดีครับผมก็สำหรับ EP นี้ พาเข้าป่าอีกแล้วครับผม เอา เจอเห็ดผึ้งแล้วครับผม เจอเห็ดผึ้งตองครับผมเอาเก็บเลย นี่
นี่ดอก ติดขาเชื้อ
โชว์หน่อย โอ้ยมีหนอนแทะแล้ว
กินได้
กินได้ เฮ้ อะไรเนี่ย เห็ดผึ้งอะไร
เห็ด
เห็ดผึ้งดำเหรอ
ผึ้ งนกยุง
เก็บเลย
ไม่ใช่ เห็ดผึ้งอะไรไม่รู้เห็ดผึ้ง บางที่เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขี้คันคาก
โอ้เห็ดผึ้งอะไรเนี่ยเห็ดผึ้งนกยูง
อันนี้สีดำแต่ว่าอร่อยนะ
เห็ดผึ้ง
โอ้สวยจัง
เห็ดผึ้งนกยูงครับเห็ดผึ้ง
เฮ้ยเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งตอง มันก็มีเห็ดผึ้งตองด้วย
อันนี้คือเห็ดผึ้งที่กินได้นะ
ได้อร่อยด้วย
ครับ อร่อยด้วยครับผม
โอ้เป็นกลุ่มเลยเหรอ เก็บเลยนะคะ
ครับผม มาให้ดูหน่อย
นี่
ดูขาหน่อย
ขาดำๆมันจะเคี้ยวกรุบๆอ่ะข้างในใส่ตะกร้าก่อน
ขาเป็นแบบนี้ เขียวกรุบๆอะไร ครับผม
นี่ข้างในเป็นกลุ่มเลย อึ๊บ อุ้ยเป็นกลุ่ม ดอกเล็กก็มี นี่
ไหนดูดิ โอ้โหนี่คือเห็ดผึ้งดำ หรือเห็ดผึ้งอะไรนะ
นกยูง
เห็ดผึ้งนกยูง เจอในป่านี้กินได้นะ อันนี้ผมเจอเห็ดไข่ครับผม ดีใจจังครับเจอเห็ดไข่อันนี้คือเขาเรียกเห็ดไข่แน่ <laughs> เห็ดตะไคร้เห็ดไข่เนี่ย
หอม
ไหนได้ดูขาหน่อย โอ้โหเนี่ยอันนี้
อ่อนๆนี่แหละ
แกงอร่อยนะเนี่ยเห็ดเนี้ย
เอาไปปิ้ง
เห็ดไข่ ไปปิ้งได้
ตำป่น
นะ โอเคครับ
นี่ มา ไม่มี มีไหมก็มองนะมัน
นี่เห็ดหน้าแร่ครับผม
เห็ดอะไร
เก็บเลยครับ ไหนดูขาหน่อย เจอเห็ด
เฮ้ยนู่นสามเฮ้ยเป็น
แดง
เฮ้ยอันนี้มันขึ้นลาได้สองดอกนู้นตัวเอง
นั่นนะอีกดอกนึง
นี่ขึ้นลาแล้วไม่เอาดอกนั้นก็ไม่เอานู่นไปเอาดอกนู้นสองนู้นตรงนู้น
อันนี้
ได้สองดอกนู้น
นี่ก็เห็ดอะไร
เห็ดเหมือนกันเห็ดแดงมันขึ้นลาแล้ว เอาดอกนี้
นี่เห็ดแดงครับผมเห็ดแดง เห็ดน้ำหมากครับผม ใช่ไหม
สามดอกเลยไม่ใช่ อันนี้เห็ดแดงก่อแดงเลย
ไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก
เห็ดก่อแดงเลยเนี่ย
ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากเหรอ
นี่ ไม่เห็ดก่อแดงนี่
นะ ให้ดูดิ
นี่
อันนี้เขาเรียกเห็ดก่อแดงเอาดูขาหน่อยโอเค
ยังไม่แก่นะคะ
อันนี้คือใบโมงใบส้มโมง ใบตะมูงใบส้มโมง ใบโมง <laughs> แล้วแต่จะเรียกนะครับ เก็บไปด้วยครับ เอาไปต้มเห็ดเอายอดอ่อนๆนะครับมันจะไม่ได้ไม่ฝาด เก็บไปด้วยครับเจอแล้วเก็บไปด้วย นั่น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 เก็บเลยครับเก็บผักป่า อ๋อนั่นต้นใหญ่มัน
ไหน
เนี่ย
มันสูงอ่ะ
นี่ต้นใหญ่มัน เอง เดินเก็บให้
รีบไม่ถึงหรอก
เนี่ย เห็นปะ เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
เก็บไม่ถึงหรอก
ดงมันเลย ดงมันเลย ดงสมุงเลย
พอแล้วมั้ง พอยัง พอแล้ว เห็ดผึ้งชมพู
อ่ะ โชว์ขาด้วย
เฮ้ย ไม่ตาดีจัง
เห็ดผึ้งดำ
นู่นดอกหนึ่งนู่นดอกหนึ่งสามดอก
แล้วก็นู่นด้วย จริงๆมันขึ้นไปหมดแต่เรามองไม่เห็น
เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหางนกยูงนี่
เห็ดผึ้งหางนกยูง
สีดำ สีดำ
นู่นทางนู้นด้วย
น้อยสองดอก
เก็บก่อน
ตัวนี้สองดอก
โอเค
นี่อ่อนๆ
เอาเจอแล้วครับ
นี่
เห็ดผึ้ง อะไรเนี่ย
เห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้ง
ผึ้งดำ
ขานกยูง
ครับผม
นี่แล้วก็มีต่อ นี่
นี่
เนี่ยเห็ดผึ้งดำ
เอาเห็ดผึ้งดำเอา
ดอกใหญ่
เจอเห็ดผึ้งดำครับ
เห็ดผึ้งดำดอกใหญ่นี่ เด็ดเชื้อมันเด็ดเชื้
นิ่งๆ
อมันไว้ที่ป่าด้วย
เก็บเลย
อ๋อ เห็ดขี้เถ้ากินได้ค่ะ
อันนี้เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้าเค็มหวานหวาน นี่มันจะมีขี้เถ้า อยู่ตรงนี้
โอเค
โอเค
เจอเห็ดผึ้งดำอีกแล้ว
ดอกสวยๆเลย
อะไรดูดิ เห็ดผึ้งอะไร
เห็ดผึ้งขมิ้น
เห็ดผึ้งขมิ้น
นี่
เราดูนะ
นี่
มาดูหลัง
ไม่ต้องดูหลัง
ดูขามันโอเคเห็ดผึ้งขมิ้น
ดำ
โอเค
กินได้ เจอเห็ดถ่าน ดอกใหญ่ๆเพิ่งขึ้นเลย
อันนี้เห็ดถ่าน
นี่เห็ดถ่านดอกนี้อ่อน
ไหนดูข้างหน้าดิ
ๆนี่
โอเค เห็ดถ่าน
อันนี้มันต้องขึ้นเป็น ปวกดอกเดียวเหรอ เห็ดปวก
อันนี้เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนั่นเอง ภาษาเขมรสักจูร
นี่
โอเค
เห็ดผึ้งดำค่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นราแล้วไม่ได้ค่ะ ปล่อยไว้เป็นเชื้อ
อ๋อ
เป็นขึ้นรา
เอาเก็บเลย
ดอกเล็กกัน ดูที่มันด้วยก็ดอกนี้ก็ได้
เห็ดผึ้งตองลูก โอเค
ได้นะ
เจอแล้วครับ
จะเหลือ
เห็ดผึ้งตอง โอเค ผ่าน
ดอก โอ้ดอกใหญ่เลย
เห็ดผึ้ง ตอง ดอกใหญ่ดูขาหน่อย
สีเหมือนใบตองเห็นไหม
แง่สวยข้างหลังมันเป็นแบบนี้นะเห็ดผึ้งตอง ข้างหลังมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำอะ โอเค มันต้นไม้ต้นนี้เกิดมาพร้อมกับ บั้งไฟเลยหรือเปล่า มีคน จุดบั้งไฟมาตก ตรงนี้แล้วก็ต้นไม้ขึ้นมาหรือเปล่า ให้เป็นการเอามาสวมไว้เนี่ย เนี่ย ดูลักษณะนี้ ดู นะ ดู จะเอาขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ เนี่ย สุดกับกิ่งก้านของมันข้างบนเนี่ย เห็ดผึ้งขาลาย
ของ โอ้โหสวยมากเลย นี่เต
ขาจะลายๆแบบนี้ดูหลังนะ
ใช่ โอ้ย
นี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเหมือนกัน
ใช่คุณ
อยู่ใต้ขอนไม้เขาเรียกเห็ดผึ้งน้ำอ้อย
ใช่แบบหวาน
น้ำตาลนะครับ
นี่
นี่
สีดำ ตัวนี้ก็มี
มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำเนี่ย จุดๆๆๆ อ่ะ เห็ดผึ้ง
เส้นดำ
เอาลูก เราเข้าป่า ข้างหมู่บ้านก็ได้เห็ดมาเท่านี้ มีทั้งเห็ดอะไร เห็ดผึ้งตองเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้ง น้ำตาลเห็ดผึ้ง เห็ด
ขาลาย
ขาลาย
เห็ดปวก
โอ้ไป หาแกงกินดีกว่าไป นี่คือแกงเห็ด อันนี้เห็ดบดดิน ตักมา ใส่ข้าวตอนนี้ เห็ดบดดินเข้าปากแล้วครับ เห็ดบดดิน ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขาลายแกงแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาไปลวกน้ำออกก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ ขาลายขาลาย อร่อยอร่อย
ออกขมๆนิดนึงใช่ไหม
น้ำแกงเห็ด ราดกับเห็ดผึ้งขมขาลาย แบบนี้ รับประทาน เข้าไปครับผม
แบ่งไว้ให้แม่แต่ก็ว่าแกงไว้
อร่อยนะ เสียงมันจะกรุบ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  ปั๊บ เห็ดพวกนี้จะเหมือนวุ้นเลยนะครับ เวลาแกงอ่ะ จะกรุบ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 